สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา สอนวิธีการทำสื่อกงล้อตัวอักษรพัฒนาทักษะภาษาของเด็กปฐมวัยนะคะ อุปกรณ์นะคะจะมีกรรไกรค่ะ กระดาษการ์ดขาวขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมนะคะ เครื่องลามิเนตค่ะ แล้วก็แผ่นเคลือบ ร้อนค่ะ วิธีการทำนะคะ ตอนแรกเลยเราไปทำรูปสื่อนะคะในคอมพิวเตอร์เสร็จแล้วก็ปริ้นสีออกมาค่ะ ใช้กระดาษการ์ดขาวนะคะปริ้นสีออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ใช้กรรไกรนะคะ กรรไกรตัดตามรูปค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เอารูปภาพ มาประกบกันเป็นสองด้านแบบนี้นะคะ ดูมุมให้ตรงกันนิดหน่อยค่ะ เราอาจจะหมุนหามุมนะคะ ให้ตรงแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะเอากระดาษเคลือบร้อนนะคะ แผ่นเคลือบร้อน ใส่ไว้ตรงกลางค่ะ แบบนี้นะคะ เมื่อนำแผ่นผ้าประกบแล้วใส่ในแผ่นเคลือบแล้วนะคะ เราก็จะเคลือบนะคะ เคลือบเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาเคลือบไปไว้ตรงนั้นนะคะ เราจะตัดเอาส่วนเกินออกนะคะ ก็จะใช้ตัด แผ่นใสนะคะ ตัดให้ให้เหลือขอบไว้หน่อยนะคะ เผื่อว่าเราจะได้เคลือบ ให้ติดทนนานใช้ได้นะคะ นี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ สื่อกงล้อตัวอักษรพัฒนาทักษะด้านภาษาของเด็กปฐมวัยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ